นั่นล่ะบอกป้าไปหาเที่ยมีโอกาสหาเที่ยอันเพิ่นรับรถ
เออ
ก็สิ
ว่าถ้ามันใหญ่มากเลยรับอยู่แล้ว
เออคันเขาอัน
โตขึ้นหน้าน้ำ
คันเขาไอ้นี่แหละ ปรับปรุงแล้วเนาะมันต้องรับรถขึ้นเพิ่มแล้ว
ยามมันจ่ายงานมา ยามมันจ่ายงานมาโอ้ยบ่แม่นตัวนี้เป็นงาน
บ่ลงบ่ว่าจะขึ้นไป ขึ้นกรุงเทพมันสิลงนี่ลงไปเรื่อยแท้
แล้วมัน
อ๋อ
พูด
ทะเบียนรถเป็นบ่นี่
เออ
งานฝ่าย
มื้อนี้บ่ แม่บุตรอ่ะ
เออมันงาน
สิบ่คือเก่านี่บ่
เป็นอย่าง
ขึ้นค่ำแล้วก็ลงแบบดึกแบบเก่าได้บุตรอ่ะมันเป็นแบบนั้นเด้เพราะว่า
ไปไปห่างเนาะ
ครับมันน้ำหามันก็คือในต้องเวลาเขาเลิกงานอ่ะ เลิกงานก็ ขึ้นบ่ายมันบ่บ่ายเด้
กินยาก
อืม
มันงาน โอ้โห
นี่
มันเป็นแนวอยู่เนาะแนวอยู่
โอนเงินมาอยู่
แล้วว่ามื้อนี้บ๊ายบายไหมส่งบัญชีไป
นะ
ส่งไป
ไปแล้ว
ผมท่านได้ส่งอยู่ผมท่านลงแล้ว
ลงไปแล้วสองครั้ง เอาอ้วนลงเอา